เอว s พุงหายได้แน่นอนนะคะ ถ้าทำตาม 3 ข้อนี้ค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้เราเลี่ยงพวกของหวานหรือว่าน้ำหวานค่ะ เพราะว่าน้ำหวาน 1 แก้วนะคะ จะให้พลังงานประมาณ 200-300 แคลอรี่เลย ซึ่งถ้าเราจะเอาออกเนี่ย เราก็ต้องไปวิ่งประมาณ 1 ชั่วโมงติดต่อกันค่ะ แต่ถ้าเราเลี่ยงได้นะคะ เราก็จะสามารถลดพุงได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องออกกำลังกายหนักเกินไปค่ะ 2 นะคะ ให้เราเลี่ยงพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าตับของเราเนี่ยมันทำหน้าที่ขับไขมันเนาะ แต่แทนที่มันจะขับไขมันอย่างเดียว มันก็ต้องไปขับพวกสารพิษออกจากแอลกอฮอล์ด้วยทำให้ตับนะคะทำงานได้ไม่ดีค่ะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะลดพุงได้ยากมาก และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือให้เลี่ยงพวกของมันของทอด อย่างที่เรารู้กันดีเนาะว่าของมันของทอดเนี่ยจะทำให้ไปเกิดไขมันกับร่างกายเราได้ง่ายมาก แต่อีกเรื่องนึงนะคะก็คือเวลาน้ำมันมันไปโดนความร้อนนะคะ มันจะกลายเป็นไขมันทรานค่ะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นโรคพวกหลอดเลือดอุดตัน เส้นเลือดอุดตันอะไรประมาณนี้นะคะทำให้เราต้องกินยาค่ะ ดังนั้นถ้าทำ3ข้อนี้แล้วนะคะ รับรองว่าจะ เอว s พุงหายได้แน่นอนค่ะ